พามาดูวิธีการขึ้นอูฐของคนอินเดียค่ะว่าเขาขึ้นกันยังไงอ่ะก็ใช้บันไดลิงนะคะ ขึ้นไปแล้วค่ะน้องแซมหนึ่งคนอ่ะคนที่สองพี่สาวนะคะเอาโทรศัพท์เอาให้น้องถือก่อน อันนี้ speed แล้วนะคะ เพิ่ม speed แล้วเท่าตัว ถ้าเป็นภาพจริงๆเนี่ยช้ากว่านี้เยอะอ่ะกว่าจะได้ทีละขั้น กว่าจะได้อ้าวขึ้นไปข้างบนขึ้นไม่ได้อีก เจ้าของอูฐต้องช่วยจับขาอ้าวไม่กล้าก้าวอีก โอ้ย ทุลักทุเลเนาะอ้าวคนที่สามเอ้ยทำไมขึ้นเยอะจัง ที่อินเดียนี่เขาจะเน้นอะไรแบบเยอะๆนะคะ สังเกตว่าเวลาขึ้นรถตุ๊กๆอ่ะ ที่อินเดียเขาเรียกรถออโต้ อันนั้นก็ขึ้นหลายคนเหมือนกัน เอาให้แน่นเลย อ่ะ ขาลง กลัวมากกว่าขาขึ้นอีก โอ้ยลำบากแท้แต่ละคน เอารีบๆลงไป รีบๆจ่ายตังค์